สวัสดีครับ ทีมงาน FC ศักดาบาดาลทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ทีมงานได้มีโอกาสมาเจาะน้ำที่ยโสธรครับผม อำเภอเมืองยโสธรครับ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ ประมาณ 50 กว่าเมตร นานๆครับได้รับงานทีช่วงนี้เพิ่งลงนาครับ เพิ่งลงมา ก็ฝนตก เมื่อกี้งานก็ไม่ค่อยมีครับ อันเดือนนี้เพิ่งได้บ่อนี้ครับบ่อแรก ฝากทีมงานด้วยนะครับ